สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์ คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ ในเดือนนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนศุภะและวินาศยังทับลัคชาวลัคนาราศีเมษอยู่ ยังเป็นช่วงจังหวะดีๆของคุณนะ ยังมีความก้าวหน้ามีความราบรื่น ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งหวัง สร้างตัวสร้างฐานะได้ด้วยตัวของคุณเองหลายคนน่าจะมีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศไปศึกษาต่อหรือว่าไปดูงานที่ต่างประเทศ ผู้ใหญ่ยังคงให้ความช่วยเหลือสนับสนุน ตัวคุณจะมีเซนส์แม่นนะ คาดการณ์ล่วงหน้าไม่ค่อยพลาด แต่ว่าช่วงนี้อาจจะรักความสงบชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบวุ่นวายกับใคร เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะมีเรื่องให้ต้องจัดการหลายสิ่ง มีเรื่องสำคัญให้คุณต้องตัดสินใจ สิ่งที่ต้องระวังคือระวังการกระทำของตัวคุณเอง ระวังการตัดสินใจ บางทีตัดสินใจเร็วเกินไปจะนำความผิดพลาดหรือทำให้คุณยุ่งยากเดือดร้อนภายหลังได้ ในด้านการงาน ดาวเสาร์ดาวการงานยังอยู่ในภพลาภะ ราหูเจ้าเรือนไปแจ้งผลวินาศ แล้วดาวอังคารดาวตัวคุณก็อยู่ในภพการงานด้วยได้มาตรฐานอุด พื้นดวงเดิมเนี่ยถ้าดาวอังคารอยู่ในภพการงานนะ แม้ว่าคุณจะเริ่มต้นด้วยการทำงานประจำหรือเป็นลูกน้องใครก็แล้วแต่ แต่ว่าต่อไปในภายภาคหน้าคุณมักจะดิ้นรนเพื่อทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะ ไม่ค่อยชอบเป็นลูกน้องใคร เรามาว่ากันต่อในดาวจรนะ เมื่อตัวคุณก็อยู่ในภพการงานด้วย ดาวการงานอยู่ในภพลาภะส่งผลให้คุณจะโฟกัสในเรื่องของงาน มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน ชอบพัฒนาตัวเอง อาจจะเทคคอร์สหาความรู้เพิ่มเติมอันนี้ดีมากๆ คุณจะมีโชคเรื่องงานนะ มีโชคจากผลของงาน เป็นจังหวะที่คุณจะมีความคิดมีไอเดียดีๆในการสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาดีผู้ใหญ่เจ้านายยังเมตตาสนับสนุน คุณมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานในระดับที่สูงขึ้น คุณที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีงานเข้ามาให้คุณทำไม่ขาดมือนะ ส่งผลให้มีรายได้จากธุรกิจค่อนข้างดี มีความสำเร็จ การขยายธุรกิจไปต่างถิ่นต่างแดนลงทุนในต่างประเทศมีความสำเร็จดีมีผลตอบแทนสูงคุณจะได้เพื่อนดีสนับสนุนในการทำงาน หรือว่าเจอเพื่อนแล้วเพื่อนแนะนำช่องทางการหาเงิน แนะนำช่องทางอาชีพการงานให้ อาจทำงานร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนก็ได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่การคบคนยังต้องระวังนะ เพราะมีโอกาสที่คุณจะถูกเพื่อนหักหลัง หรือถูกเพื่อนทำให้เสียหายเดือดร้อนได้เหมือนกัน ดาวพุธเจ้าเรือนอริไปอยู่ในภพการงาน เรื่องงานยังจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาให้คุณต้องแก้ไข ระวังเรื่องคำพูดด้วยพุทธอรินะ เพราะพูดไปแล้วมันอาจจะทำให้กระทบกระทั่งกันในงาน ทำให้การงานของคุณไม่ราบรื่นหรือว่าขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้ ระวังในเรื่องสุขภาพด้วย บางทีคุณจะเจ็บไข้ไม่สบาย ส่งผลกระทบกับการทำงาน บางคนอาจมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานแบบกระทันหัน แต่ว่าถ้าคุณทำงานที่ไม่ใช่ คืองานที่มันไม่ใช่รูทีนนะ งานที่ต้องมูฟบ่อยๆ หรืองานที่ต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบเนื้องาน อันนี้แก้เคล็ดได้เยอะ ในด้านการเงิน ดาวศุกร์ดาวการเงินอยู่ในภพสุภะ ภพสุภะเป็นภพของความก้าวหน้านะ เพราะฉะนั้นคุณจะหาเงินได้เก่ง แล้วไปอยู่ในเรือนพฤหัสนี่เรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคเลย การเงินของชาวเมษถือว่าเดือนนี้คุณยังดีนะ ยังทำมาหาได้ การเงินการทองคล่องตัวหาเงินจากความฉลาดของตัวคุณเอง โดยเฉพาะถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือทำงานที่เกี่ยวกับการสอนก็ได้นะ ใช้องค์ความรู้ของคุณในการหาเงินอันนี้ดีมากๆ มีคนสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องการเงิน บางคนที่ทำธุรกิจอาจจะมีการเปลี่ยนทรัพย์สินเป็นเงินเพื่อนำไปลงทุนเพิ่มหาผลประโยชน์ต่ออันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน คุณยังมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะ หาเงินได้มาก มีรายได้ มีงานพิเศษทำให้ได้เงินพิเศษ แล้วยังมีโชคลาภในด้านการเงินอีกด้วย มีโชคจากการเสี่ยง มีโชคจากบุตรหลานบริวาร คนที่ชอบเสี่ยงไม่รู้จะเล่นเลขอะไรก็เล่นเลขที่เกี่ยวกับเด็กๆบุตรหลานบริวารของคุณ ส่วนในด้านค่าใช้จ่ายก็ยังมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะ บางทีมันอาจจะเสียเงินเบี้ยบ้ายรายทาง หรือว่าต้องจ่ายเงินที่ไม่อยู่ในแผนการใช้เงินประจำวันของคุณอันนี้ ก็ต้องระมัดระวังด้วย หรือบางทีก็ต้องจ่ายเงินแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวจึงควรรอบคอบในการใช้เงิน ในด้านความรัก ดาวศุกร์ดาวคนรักคู่ครองของคุณอยู่ในภพสุภะ วันที่ สิบสาม ก็จะเข้าในภพการงาน เรื่องความรักของชาวเมษถือว่ายังไปได้ดีนะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบความรักในแวดวงการทำงาน เจอกันในงานหรือว่าติดต่องานแล้วเจอกันก็ได้ บางคนอาจจะได้พบเจอคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาหรือว่าคู่มาจากแดนไกลก็ได้เหมือนกัน คนรักคู่ครองของคุณจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมีความรับผิดชอบดี บุคลิกคล้ายผู้ใหญ่ จะสนับสนุน support คุณในหลายๆด้านนะ อันนี้ถือว่าดีทีเดียว คนรักคู่ครองจะมุ่งมั่นในการทำงานค่อนข้างบ้างานนิดนึงก็มุ่งมั่นในเรื่องงานก็ดีเนาะ ทำให้เขามีความรับผิดชอบแล้วก็ดีกว่าที่เขาจะไปสนใจในเรื่องอื่น ส่วนคุณที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีช่วงเวลาที่ทำให้ต้องห่างไกลกันบ้าง เพราะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเดินทางไกล แต่คนรักคู่ครองของคุณก็ยังมีความรับผิดชอบนะ ยังสนับสนุนคุณอยู่ นำผลประโยชน์ นำความสำเร็จชื่อเสียงเงินทองมาให้ แต่ในชีวิตคู่เนาะ มันก็อาจจะมีเรื่องให้ไม่เข้าใจกันได้บ้าง มีวิวาทะ มีปากเสียงกันได้บ้าง แต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ก็ใจร่มๆค่อยๆคุยกัน ยังสามารถที่จะปรับความเข้าใจ ทำความเข้าใจกันได้อยู่ นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์ ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมและการแชร์ขอให้คุณมีความสุขมากๆ ขอบคุณมากแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีจ้า